เบลลี่เดินดีๆ เบลลี่เดินเดินรอน้องด้วย เหมือนจับปูใส่กระด้งอะตอนเนี้ย เดินดีๆ อู้จะกระชาก เหมือนจับปูใส่กระด้งทุกคน รถจะมาแล้วเบลลี่ มาเดินทางนี้เดินดีๆ ไปไปไป หมุนตัวหมุนตัว <laughs> นี่ จับปูใส่กระด้งมา อุ้ยมันกระชากน้อง ไปไปไป ไปไปไปเดินดีๆ ไปเร็ว พาน้องเดินดีๆ สอนน้องเดินดีๆ นี่เดินเป็นปูเลยเบลลี่ เดินเป็นปูเลย จอดไว้ตรงนี้